สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านคะพบกับรุ่งอรุณพยากรณ์เช่นเคยนะคะวันนี้อาจารย์จะพยากรณ์ดวงท่านที่เกิดวันศุกร์ค่ะโดยคำพยากรณ์จะคลุมเนื้อหาอยู่ตั้งแต่วันที่1ตุลาคมถึงวันที่15ตุลาคม2565นี้นะคะ การพยากรณ์เป็นการพยากรณ์ดวงทั่วๆไปไม่ได้เฉพาะเจาะจงที่ท่านใดท่านหนึ่งเมื่อท่านผู้ฟังท่านผู้ชมเข้ามาแล้วนะคะก็รับชมรับฟังแต่สิ่งที่ดีๆสิ่งที่ดีต่อจิตสิ่งที่ดีต่อใจสิ่งที่เป็นพลังงานบวกค่ะ และถ้าหากว่ามีข้อความตรงไหนที่เราไม่สบายใจก็ปล่อยเลยไปอย่าได้เก็บมาคิดอย่าได้เก็บมาใส่ใจ แต่ถ้าหากว่ามีตรงไหนที่พอจะเป็นแนวทางได้เป็นไกด์ไลน์ได้อาจารย์จะยินดีเป็นอย่างยิ่งค่ะ คลิปนี้นะคะอาจารย์จะพยากรณ์ดวงของชาววันศุกร์ในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภสุขภาพแล้วก็เลขนำโชคค่ะอาจารย์มีไพ่3กองนะคะกองนี้เป็นไพ่ออราเคิลใช้สำหรับเป็นไพ่แนะนำค่ะ กองนี้เป็นไพ่ยิปซีใช้พยากรณ์นะคะในเรื่องการงานการเงินความรักโชคลาภค่ะ กองนี้เป็นไพ่ยิปซีใช้เป็นเลขนำโชคค่ะ เริ่มกันเลยนะคะชาววันศุกร์ ปักนี้นะคะ1-15 ตุลาคมนี้จะเป็นอย่างไร มาเริ่มต้นการงานนะคะ พลังงานใบแรกค่ะเป็นเดวิลนะคะเป็นการทำอะไรที่เสี่ยงๆนะคะช่วงนี้ก็ให้ระมัดระวังด้วย ใบต่อไปค่ะเป็น2ไม้เท้า2ไม้เท้าคืออาจจะวางแผนเดินทางไปต่างประเทศนะคะอยากไปทำงานทางไกล ใบต่อไปเป็น The Star The Star นี้บางครั้งบางท่านนะคะอาจจะหยุดพักงานยังอยากจะย้ายอยากจะเปลี่ยนก็ยังไม่ได้ย้ายไม่ได้เปลี่ยนหรือว่าถ้าไปสอบช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงของการรอนะคะรอคำตอบหรือว่ารอการเรียกตัวค่ะ ใบสุดท้ายเป็นเด็กถือไม้เท้าค่ะเด็กถือไม้เท้าคือการเริ่มต้นงานเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆนะคะโดยรวมชาววันศุกร์นะคะพลังงานใบแรกเดวิลนะคะถ้าท่านทำธุรกิจหรือว่าทำอะไรที่เกี่ยวกับสิ่งที่ไม่ค่อยถูกต้อง 100% เท่าไหร่อย่างเช่นขายของก๊อปนะคะหรือว่าขายอะไรที่มันเสี่ยงๆให้ระมัดระวังด้วยนะคะเพราะเดวิลเป็นลักษณะของงานที่เสี่ยงต่อกฎหมายให้ระมัดระวังนะคะอาจจะไม่ผิดโดยตรงแต่ก็ผิดทางอ้อมนะคะก็ให้ ดูแลดีๆเช็คดีๆว่ามันจะเข้ากฎเข้าเกณฑ์ตรงไหนของกฎหมายได้นะคะจะทำให้เราเดือดร้อนได้นอกจากนี้นะคะ Devil ยังหมายถึงว่าความเจริญรุ่งเรืองที่เกิดจากสิ่งที่เรารักสิ่งที่เราชอบนะคะบางครั้งบางท่านนะคะ อาจจะไม่ได้จบสูงนะคะครั้งนะคะการที่เราเรียนจบสูงนะคะก็คืออาจจะจบในระดับสูงกว่างานที่เราทำไม่ใช่สิ่งที่จะการันตีว่าเราจะประสบผลสำเร็จในชีวิตนะคะ อาจจะจบแค่ช่างธรรมดานะคะปวส ปวช แต่ว่าท่านมีความรู้มีความขยันเปิดอู่ซ่อมรถเปิดร้านซ่อมรถอย่างนี้นะคะหรือทำธุรกิจเกี่ยวกับพวก ไฟฟ้านะคะซ่อมอุปกรณ์ไฟฟ้าเดินสายไฟอะไรต่างๆเนี่ยท่านประสบผลสำเร็จมีโอกาสร่ำรวยมีโอกาส เป็นเจ้าของธุรกิจที่ใหญ่ได้นะคะทำในสิ่งที่รักทำในสิ่งที่ชอบแล้วจะเจริญรุ่งเรืองนะคะ Devil หมายถึงตรงนี้ได้ด้วยสองไม้เท้าถ้าหากว่าท่านอยากเดินทางไปต่างประเทศนะคะบางครั้งบางท่านอาจจะอยากไปเรียนต่อต่างประเทศอยากไปทำงานต่างประเทศช่วงนี้คงต้องรอก่อนนะคะยังไม่ได้เดินทางไปไหนยังไม่มีไพ่ที่บอกถึงการเดินทางนะคะ ส่วน The Star The Star บอกว่าโดยรวมแล้วนะคะแม้ว่าบางครั้งบางท่านอาจจะหยุดพักงานคำว่าหยุดพักก็คือ อย่างท่านจะไปสอบเรียนต่อหรือว่าท่านจะย้ายเนี่ยท่านยังไม่ได้ย้ายเหมือนกับว่าท่านรอคำสั่งออกหรือว่ารอ เขาประกาศผลอะไรอย่างนี้นะคะแต่ท่านไม่ได้มีความทุกข์อกทุกข์ใจอะไรนะคะรออย่างมีความสุขก็คือ The Star นอกจากนี้ยังหมายถึงว่าถ้าท่านทำธุรกิจเกี่ยวกับด้านการเกษตรหรือว่าทำงานเกี่ยวกับการเกษตรนะคะช่วงนี้ท่านจะพบกับความสำเร็จ เพราะว่า The Star เป็นภาพของแม่น้ำเป็นภาพของทุ่งหญ้าดวงดาวที่สว่างสดใสก็คืออะไรที่เกี่ยวกับเกษตรเกี่ยวกับธรรมชาตินะคะ หรือว่าเกี่ยวกับสิ่งประดับนะคะของประดับสิ่งสวยๆงามๆ สุดท้ายเป็นเด็กถือไม้เท้านะคะเด็กถือไม้เท้านี่อาจจะหมายถึงว่าบางครั้งนะคะบางท่านนะอาจจะเพิ่งเริ่มต้นงานจากตำแหน่งเล็กๆตำแหน่งธรรมดาเด็กถือไม้เท้าแต่ว่าท่านมีโอกาสที่จะเจริญก้าวหน้าเป็นใหญ่เป็นโตได้ในอนาคตหรือว่าหากว่าท่านทำธุรกิจส่วนตัวนะคะหรือทำงานโรงงานเข้าไปตอนแรกก็อาจจะ เหมือนกับว่าไม่มีตัวตนยังไม่มีใครรู้จักแต่ด้วยว่าเด็กถือไม้เท้าคือเด็กที่ขยันเด็กที่มีไอเดีย พิเศษสร้างสรรค์นะคะต่อไปท่านจะเป็นที่รู้จักของทุกๆคนงานของท่านจะใหญ่งานของท่านจะเจริญรุ่งเรืองนะคะโดยรวมแล้วถ้ามองทางด้านหน้าที่การงานชาววันศุกร์ 1-15 ตุลาคมนี้ถือว่าการงานดี ทุกสิ่งทุกอย่างเจริญรุ่งเรืองธุรกิจดีงานประจำหรือว่างานส่วนตัวดีหมดนะคะยกเว้นขอให้ดูธุรกิจที่เสี่ยงๆดูว่ามีอะไรที่จะเป็นช่องที่ผิดกฎหมายหรือว่ามีอะไรที่เสี่ยงบ้างอะไรที่พอหยุดได้ก็หยุดอะไรพอตัดออกได้ก็ตัดนะคะ หรือว่าไม่ผิดกฎหมายแต่ถ้ามันเสี่ยงเกินไปนะคะก็ไม่ควรทำ นะคะบางอย่างมันไม่ได้ผิดกฎหมายแต่ว่าถ้าเราลงทุนไปแล้วเราเห็นว่ามันเสี่ยงนะคะเป็นธุรกิจที่เสี่ยง อาจารย์คิดว่าท่านที่ทำอยู่ตอนนี้ก็คงจะเข้าใจว่าคำว่าธุรกิจเสี่ยงๆนี้คืออะไรเพราะว่าท่านเป็นคนทำเองก็หยุดไว้ก่อนนะคะ ต่อไปค่ะมาดูทางด้านการเงินค่ะใบแรกขึ้น The Hermit นะคะ The Hermit นี่เป็นไพ่พระฤาษีนะคะการเงินช่วงนี้อาจจะซบเซาหน่อยพออยู่พอกินพอใช้พอเพียงนะคะ ดูเหมือนกับว่าไม่ฟู่ฟ้าไม่อะไรแต่ว่าก็ไม่ได้ลำบากขัดสนมากมาย ใบต่อไปขึ้นสามดาบสามดาบนี้เป็นหนี้เป็นสินนะคะ คือไม่สบายใจเจ็บปวดหัวใจอาจจะมีการกู้ยืมเงินหรือว่าถูกหลอกถูกโกงถูกหักหลังนะคะคนยืมเงินไปแล้วไม่ได้คืนนะคะเราอยู่ในภาวะที่เราเดือดร้อนพอเราอยากใช้เงินเขาไม่ยอมมาใช้เราเลยนะคะแต่ตอนมายืมเราเนี่ยเหมือนกับว่า ยืมง่ายนะคะมีเหตุผลสารพัดเราใจอ่อนเราให้เขาไปแต่ตอนนี้เราเดือดร้อนเขากลับไม่ช่วยเหลือกลับไม่ดูแลนะคะไพ่สามดาบเป็นไพ่ของการเสียใจ ใบต่อไปเป็นหนึ่งถ้วยค่ะหนึ่งถ้วยนะคะการเงินถือว่าท่านยังดวงดีนะคะท่านอาจจะมีโชคมีลาภแบบฟลุกๆหรือมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยในภาวะที่เราขัดสนเราไปไม่รอดเราไม่ไหวเรามีปัญหานะคะอย่างปัญหารถหนี้รถผ่อนรถผ่อนบ้านอย่างเงี้ยนะเขาจะมายึดแล้วตอนนี้ติดมาหลายงวดแล้วอยู่ดีๆก็มีคนเข้ามาช่วยนะคะเป็นเหมือนปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นในชีวิตทำให้เราผ่านจุด อุปสรรคตรงนี้ไปได้ผ่านปัญหาตรงนี้ไปได้ค่ะแล้ววันสุดท้ายจะเป็นอย่างไร ขึ้น Strength นะคะ Strength นี้นะคะถ้ามองทางด้านการเงินเหมือนไพ่จะบอกว่านะคะต่อไปหลังจากที่ผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้แล้วนะคะให้ท่านกลับมาดูแลตัวเองดูแลเงินดูแลบัญชีให้มีความละเอียดรอบคอบนะคะโดยเฉพาะการยืมไม่ว่าเราจะยืมเขาหรือเขายืมเราให้มีเอกสารสัญญาที่ชัดเจนนะคะหรือถ้าไม่จำเป็นก็อย่าให้ใครยืมเงินเพราะว่าเมื่อเงินออกมือไปแล้วนะคะท่านจะไม่ได้คืนเหมือนกับเป็นลักษณะของคุณคนที่ทำคุณคนไม่ขึ้นนะคะทำไปก็สูญเปล่าก็ต้องใจแข็งไว้ในบางครั้งนะคะ ต่อไปอาจารย์จะดูความรักสำหรับคนโสดค่ะ ใบแรกขึ้น The Moon นะคะ The Moon ความรักสำหรับคนโสดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะมีแต่ความสงสัยกันบางครั้งคนที่เข้ามาก็อาจจะ มีคู่อยู่แล้วมีครอบครัวอยู่แล้วนะคะทำให้เราสับสนวุ่นวายค่ะ ใบที่2ขึ้น Knight of Pentacles อัศวินเหรียญนะคะอัศวินเหรียญเข้ามานะคะคนโสดมาแล้วก็นิ่งมันเหมือนกับว่า ไม่ไปหน้ามาหลังเหมือนกับจะมาจีบก็ไม่ใช่เหมือนกับจะมาชอบก็ไม่ใช่นะคะมีแต่ความหวาดระแวงสงสัยกันแล้วสุดท้ายจะเป็นอย่างไรสุดท้ายเป็น6ถ้วยนะคะ6ถ้วยนี้นะคะในลักษณะของคนโสดนะคะบางครั้งท่านอาจจะมีเพื่อนเก่าเข้ามาหาอาจจะเป็นแฟนเก่านะคะเราโสดมานานเลิกกันไปแล้วเขากลับมาอย่างนี้ก็เป็นไปได้ไม่ก็เป็นรุ่นน้องที่อายุน้อยกว่านะคะเข้ามาตีสนิทเข้ามารักเข้ามาจีบแต่ว่ายังไงก็ตามโดยรวมแล้วนะคะจิตใจของท่านช่วงนี้ยังไม่พร้อมที่จะมีคู่เพราะท่านรู้สึกลังเลใจยังไม่มั่นใจกับชีวิตยังไม่มั่นใจกับสิ่งต่างๆอาจจะเคยผิดหวังมาก่อนหรือไม่คนที่เข้ามาไม่ทำให้เราเชื่อใจค่ะ ต่อไปอาจารย์จะดูสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะขึ้น1เหรียญค่ะ1เหรียญนี้คือความสำเร็จนะคะ ใบต่อไปค่ะขึ้น The Hierophant Hierophant เป็นไพ่พระเป็นไพ่ความรู้สึกดีๆเป็นไพ่ของความอบอุ่นเป็นไพ่ของความเมตตา ต่อไปเป็น The Tower นะคะ The Tower นะคะ หมายถึงเกิดการเปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันทันใดที่เราไม่คาดคิดว่ามันจะเกิดขึ้นนะคะอาจารย์ขอจับเพิ่มนะคะว่ามันคืออะไรขึ้นราชินีไม้เท้านะคะ คนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนนะคะอย่าให้ความสำคัญกับเรื่องงานมากเกินไปเพราะว่าราชินีไม้เท้าเป็นเรื่องงานหรือไม่ก็อย่าเย็นชาต่อกันมากเกินไปก็คือพระสังฆราช เพราะว่าไพ่พระสังฆราชไฮโรแฟนนี่นอกจากจะตีความแบบเป็นความอบอุ่นเป็นความ สุขสงบในครอบครัวหรือว่าเป็นความสุขสงบในชีวิตแล้วยังหมายถึงต่างฝ่ายต่างเย็นชาต่อกันต่างฝ่ายต่างนิ่งต่างฝ่ายต่าง ไม่หวานหรือว่าไม่ให้ความสำคัญซึ่งกันและกันนะคะคือต่างฝ่ายต่างคิดว่า เราก็รักเขาเขาก็รักเราแค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องอะไรมากมายมีเวลาก็คุยกันบ้างไม่มีเวลาก็ไม่เป็นไรไม่ต้องคุยโอกาสที่จะเลิกกันก็มีเหมือนกันนะคะสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพไม่ชัดเจนให้กลับมาให้เวลากันให้ความสำคัญกันให้ความรักความผูกพันนะคะอย่าให้ความรู้สึกที่เหมือนกับว่ามันเย็นมันจืดมันชืดความรักอย่าให้มันหายไปกับกาลเวลาค่ะ ต่อไปสำหรับคนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนนะคะราชินีเหรียญนี้ถือว่าโชคดีนะคะถ้าเป็นท่านชายมาดูดวงตอนนี้ท่านจะได้เนื้อคู่ที่เป็น แม่บ้านเป็นคนดีรู้จักเก็บเงินรู้จักสร้างฐานะนะคะ ใบต่อไปค่ะขึ้น ราชาเหรียญค่ะถ้าเป็นท่านหญิงก็โชคดีเหมือนกันขึ้นราชาเหรียญขึ้นมาก็คือ ได้ทั้งคนที่เป็นพ่อบ้านเป็นผู้นำแล้วยังมีทรัพย์สมบัติตามมาด้วย สุดท้ายค่ะขึ้น5ถ้วยนะคะ5ถ้วยนะคะหมายถึงว่าชีวิตบางครั้งอาจจะมีการผิดหวังเสียใจเกิดขึ้นได้นะคะ5ถ้วยแต่ว่าถ้ามีเรื่องทะเลาะกันมีเรื่องบาดหมางใจกันก็ให้ ลืมนะคะแล้วตั้งต้นใหม่เหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถจะกำหนดได้ใช่ไหมคะอาจารย์ขอจับเพิ่มนะคะว่าจะเป็นอย่างไรจับเพิ่มขึ้น10เหรียญนะคะปัญหาที่ชาววันศุกร์จะเจอนะคะก็คือเรื่องเงินค่ะ พยายามคุยกันให้ชัดเจนนะคะเหมือนกับว่าฝ่ายหญิงก็มีเงินฝ่ายชายก็มีเงินนะคะถ้าเป็นแบบนี้นะแล้ว เงินไม่ลงตัวคุยกันไม่ลงตัวหรือทำธุรกิจด้วยกันแล้วเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยไปทำธุรกิจเจ๊งนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาแล้วก็หันหลังให้กันเลิกกันเพราะว่าไม่เข้าใจกันคิดว่าคนนี้ทำให้ครอบครัวมีปัญหาคิดว่า เราเป็นคนที่ทำให้ธุรกิจเขาล้มละลายอย่างเงี้ยนะก็คือเป็นการโทษกันไปโทษกันมานะคะ คนที่มีคู่สถานภาพชัดเจนให้ระวังทางด้านการเงินนะคะ ดูเหมือนว่าท่านมีโอกาสที่จะทะเลาะกันในเรื่องการเงินค่ะไม่ว่าจะเป็นฝ่ายเราฝ่ายเขานะคะเงินเราเงินเขาเนี่ยก็ให้แยกแยะดีๆถ้าเป็นครอบเป็นครัวแล้วช่วงนี้นะคะก็ การลงทุนนะคะเอาเงินไปลงทุนหรือว่าเอาเงินไปช่วยฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งญาติเขาญาติเราเนี่ยก็ให้คุยกันให้ละเอียดคุยกันให้รอบคอบอย่าให้มีปัญหาการเงินนะคะนอกจากนี้ปัญหาเกี่ยวกับเด็กๆนะคะอาจจะเป็นลูกหลานบริวารท่านที่มีครอบครัวแล้วนะคะทำให้ครอบครัวมีปัญหาทำให้ต้องเสียเงินเสียทองแล้วทำให้ทะเลาะกันได้นะคะจากพื้นดวงจากหน้าไพ่ตรงนี้ส่วนท่านที่ยังไม่ได้แต่งงานนะคะยังไม่ได้แต่งงานยังเป็นการคบกันอยู่ดูใจกันไป ดูใจกันอยู่นะคะตอนนี้ ท่านอาจจะมีเรื่องทะเลาะกัน โดยเฉพาะเรื่องเงินเงินไม่เข้าใครออกใครนะคะถ้าท่านเคลียร์กันได้คุยกันรู้เรื่องท่านก็มีโอกาสที่จะมั่นหมายแต่งงานกันได้เพราะไพ่ใบสุดท้ายเป็นไพ่เงินอาจารย์ตีความว่าเป็นไพ่ของการกลับมาหรือเป็นไพ่ที่บอกว่าปัญหาเกิดจากเงินนะคะชาววันศุกร์ก็ให้รอบคอบในเรื่องการเงินการทองสักหน่อยนะคะสุขภาพขึ้นหนึ่งไม้เท้านะคะหนึ่งไม้เท้านี้ถือว่าเป็นไพ่ดีสุขภาพแข็งแรงดีค่ะ ต่อไปนะคะทางด้าน โชคลาภขึ้น7ถ้วยค่ะ7ถ้วยท่านมีโชคมีลาภนะคะแต่อย่าได้เสียงเยอะนะคะเพราะ7ถ้วยนี้ยังเป็นลักษณะเหมือนความคิดความฝันที่จับต้องยังไม่ได้นะคะโชคลาภเข้ามาบางครั้งเราอาจจะดวงเรายังไม่เปิดเราไม่สามารถรับโชครับลาภตรงนั้นได้ก็อาจจะเป็นไปได้แต่ว่าถือว่ามีโชคมีลาภแต่อาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆนะคะถ้าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงอย่าเสี่ยงเยอะค่ะ ต่อไปมาดูเลขนำโชคนะคะสำหรับชาววันศุกร์เลขนำโชคสำหรับท่านมีตัวไหนบ้าง เลขนำโชคสำหรับชาววันศุกร์นะคะใบแรกค่ะเป็น6ดาบก็คือเลข6นะคะเลขนำโชคสำหรับท่านนะคะเลข6ใบต่อมาเป็น1เหรียญนะคะเลข1เลข6เลข1นะคะแล้วใบสุดท้ายเป็น The Chariot ก็คือเลข7นะคะเลขนำโชคสำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะมีเลข6เลข1แล้วก็เลข7ค่ะ ต่อไปมาดูไพ่แนะนำนะคะไพ่ออราเคิลจะแนะนำชาววันศุกร์ว่าอย่างไรบ้าง ไพ่แนะนำนะคะสำหรับชาววันศุกร์มีดังต่อไปนี้ค่ะ ใบแรกนะคะขึ้นคำว่า quest นะคะ quest นี้แปลว่าการแสวงหานะคะเหมือนกับไพ่จะบอกว่านะคะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงที่ท่านกำลังแสวงหาตัวตนของท่านว่าท่านมีความรู้มีความสามารถด้านใดเหมาะกับงานอะไรนะคะถ้าเป็นความรักก็กำลังแสวงหาใน สิ่งที่ตัวเองชอบสิ่งที่คิดว่าเหมาะสมกับตัวเองนะคะแต่ว่าอย่ากลัวการเริ่มต้นนะคะ quest นี้คือการแสวงหาอย่ากลัวการเริ่มต้นให้หาค้นพบในสิ่งที่ชอบหรือหาตัวเองให้เจอแล้วก็เริ่มต้นในสิ่งนั้นค่ะ ใบต่อไปเป็นไพ่ของ balance นะคะเป็นไพ่ของความสมดุลให้เกิดความสมดุลทั้งด้านร่างกายและจิตใจ ถ้าเศร้าก็อย่าเศร้าเกินไปถ้าดีใจก็อย่าดีใจเกินไปนะคะให้เดินทางสายกลางทำอะไรให้อยู่กับสายกลางถ้ารักก็อย่ารักมากเกินไปถ้าเกลียดก็อย่าเกลียดมากเกินไปให้อยู่ในสายกลางแล้วท่านจะมีความสุขงานเหมือนกันถ้าหากว่างานนี้มันไม่สำเร็จจำเป็นต้องออกจากงานจำเป็นต้องเริ่มต้นใหม่ก็ไม่ต้องเครียดไม่ต้องคิดอะไรมากนะคะให้แสวงหาก็คือให้หางานใหม่ที่เหมาะกับตัวเองหาธุรกิจตัวใหม่หาสิ่งใหม่ๆที่คิดว่าตัวเองจะทำได้ค่ะ ใบสุดท้ายนะคะเป็น prayer นะคะอันนี้เป็นไพ่ของการสวดมนต์ไหว้พระสวดมนต์ขอพรนะคะเหมือนกับไพ่จะบอกว่าบางครั้งคนเราถ้ามีความทุกข์ความโศกความเศร้าในใจไม่สามารถจะแก้ปัญหาได้ก็ เราสามารถอ้อนวอนกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้เทพเทวาเทวดาที่ปกปักรักษาในช่วงนี้ก็จะมาอำนวยอวยพรให้ท่านเจอแต่สิ่งดีๆให้ปัญหาอุปสรรคต่างๆผ่านพ้นจากตัวท่านไปนะคะเนี่ยการอ้อนวอนขอบางครั้งในความรู้สึกของเราอาจจะเห็นว่าเป็นสิ่งงมงายนะคะแต่ลองทำดูนะคะถ้าเรามีจิตที่แน่วแน่มีจิตที่นิ่งพอถ้าเราไม่ได้ในสิ่งที่เราอ้อนวอนขอแต่สิ่งที่เราจะได้ก็คือความสงบทางด้านจิตใจนะคะจากคนที่ทุกข์มากๆเจอปัญหาความทุกข์ความโศกมากๆท่านจะพบกับความสงบได้นะคะเหมือนกับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่คงที่ได้ปัญหานะคะรู้ว่ามันเกิดอะไรมันจะจบยังไงไม่ได้ไปยึดติดอยู่กับตรงนั้นไม่ได้ไปเจ็บปวดกับตรงนั้นท่านจะทำใจได้นะคะก็สวดมนต์ไหว้พระนะคะหรือไม่ก็ทำตามประเพณีศาสนาของแต่ละท่านนะคะที่มาดูดวงดูไพ่กับอาจารย์ตอนนี้ท่านลัทธิของท่านหรือว่าศาสนาของท่านแนะนำให้ทำอะไรในสิ่งดีๆที่จะทำให้ชีวิตเรามีความสุขจิตใจเราสงบจิตใจเราปลอดโปร่งท่านลงมือทำเลยค่ะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังคะก่อนที่จะจบการพยากรณ์อาจารย์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะกดเป็นกำลังใจให้อาจารย์ด้วยท่านที่ติดตามอาจารย์อยู่แล้วอาจารย์ขอขอบพระคุณไว้ณโอกาสนี้ค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ